ไปก็เป็นปาราชิกผู้บอกก็เป็นปาราชิก พระเนรนะ นั่นแหละเอาอาหารเสียกบฏนี้ ถ้าทายกเขานำของมาร้อยอย่าง มันไม่เสมอกัน แต่เขาทำสลากของดีของชั่วไว้ ในตะกร้าใหญ่ๆนะ เอานิมนต์พระพุทธเจ้าทั้งหลายมาเสี่ยงวาสนา นะ จกลงไปได้สลากอะไรเอานั่นนะ ภิกษุกอกิโลภจกลงไปนั่น ไปได้สลากไม่ดี ก็เลยไปเปลี่ยนเอาสลากของดีของเขานั่นมาพับ ขาดจากความภิกษุต้องปาราชิกเลย เป็นจนจเลหิเป็นจนลักของเขาเลยนี่เอาอาหารจะไว้ ภิกษุกอ เจตนาจะไปซื้อเทป ซื้อเทปซื้ออะไรของเขาน่ะ ต่อเขาเท่าไรแล้วพันบาท พันบาทหรือพันบาทอ่ะตกลงให้ นับให้เลย ใบร้อยสิบใบปะเอาพอไหมพอแต่ให้